สวัสดีครับ พระหลักพระแพงนะครับ คนทำคลิปไว้เยอะแล้ว สำหรับคลิปผมจะเป็นพระย่อยๆนะครับสำหรับคนงบน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของได้ วันนี้นะครับผมจะนำมาเสนอก็คือเหรียญมหาสมปรารถนา2ของหลวงปู่หมุนนะครับ ซึ่งออกที่วัดซับลำไยสามัคคีธรรมลพบุรี ปีพ.ศ. 2556 นะครับ เหรียญนี้ออกปี 56 ก่อนที่จะชมเหรียญนะครับผมก็จะบอกรายละเอียดของเหรียญนิดนึงนะครับเพื่อ จะทำให้เราง่าย เรื่องข้อมูลนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้สร้าง ออกแบบ เหมือนกับมหาสมปรารถนารุ่นแรกปี 43 นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่น 2 นี้ก็สร้างในปี 2556 มีการพุทธาภิเษก2ครั้งนะครับ2ครั้งนะครับ ก็คือครั้งแรกในเดือนธันวาปี 56 นะครับ ปลุกเสกที่ วัดซับลำไยนะครับที่วัดซับลำไย โดยมีท่านเจ้าคุณชลอนะครับ มาเป็นประธานในการจุดเทียนชัย แล้วก็มีหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วเป็นประธานในการดับเทียนชัยนะครับแล้วก็มีเกจิคณาจารย์ หลายๆรูปนะครับมาร่วมในพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนั้น ส่วนใน ครั้งที่2นะครับ ส่วนในครั้งที่2ก็ทำพิธีพุทธาภิเษก ที่ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับเดือนธันวาเหมือนกันนะครับเดือนธันวาเหมือนกันปี 56โดยมีท่านเจ้าคุณสมเด็จมหามุนีวงศ์นะครับวัดราชบพิตรเป็นประธานในการจุดเทียนชัย ส่วน ประธานในการดับเทียนชัยก็เป็นท่าน เจ้าคุณเที่ยงนะครับเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆัง ซึ่งมีเกจิคณาจารย์มาร่วมพุทธภิเษกหลายรูปนะครับหลายรูปอันนี้ผมจะไม่เล่านะครับท่านสามารถหาข้อมูลได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาแยกจำนวนการจัดสร้าง เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่ามีการสร้างอะไรบ้างในเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีการสร้างเนื้อทองคำ29 เหรียญนะครับ มีการสร้างเนื้อเงินหน้ากากทองคำ119 เหรียญ นะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินลงยา499 เหรียญมีเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยา499 เหรียญ เนื้อนวะลงยา999 เหรียญ เนื้อทองแดงหน้ากากเงิน999 เหรียญนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงธรรมดาผิวไฟเนี่ยนะครับ 9,999 เหรียญนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับทองแดงผิวไฟ ลักษณะเหรียญเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นทองแดงผิวไฟ เหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับในการพิจารณาว่าเก๊แท้อันดับแรกนะครับที่ผมดูก็คือ ทุกคนก็คือต้องดูพิมพ์นั่นแหละครับก็ดูพิมพ์นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะสังเกตได้ส่วนมากที่ผมมีนะครับ ผมมีอยู่หลายเหรียญนะครับหลายสิบเหรียญ ที่เห็นเหมือนกันก็คือจะมีคราบดำๆนะครับจะมีคราบดำๆนะครับคราบดำๆที่เกิดขึ้นบนผิวเหรียญเนี่ยนะครับ เล่ากันว่าเหรียญตอนนั้นยังไม่มีกล่องนะครับ วางเรียงกันแล้วก็มีการ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับ ประพรมน้ำพุทธมนต์ใส่เหรียญนะครับ แล้วเหรียญเก็บมาก็เลยทำให้เกิดคราบต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นคราบสีดำ ที่ผมมีนะครับเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับเป็นแบบนี้ทุกเหรียญ อันนี้ถ้าหากว่าใครที่อยากจะสังเกตง่ายๆนะครับคือเหรียญจะไม่เป็นผิวไฟแป๊ดนะครับเป็นไว้แต่มีการล้างนะครับ เป็นไว้แต่ว่ามีการทำความสะอาดผิวก็จะเป็นผิวไฟสวยนะครับ ทีนี้ในการต่อโค้ด แบบมาตรฐานก็มี4โค้ดนะครับมาตรฐานก็คือ4โค้ดนะครับ โค้ดที่1นะครับโค้ดที่1โค้ดที่2โค้ดที่3โค้ดที่4อยู่ตรงนี้นะครับ มีการต่อโค้ดอยู่4โค้ด อันนี้คือโค้ดมาตรฐานนะครับอาจจะมี บางที8โค้ด16โค้ดก็มีนะครับมีการตอกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปเจาะตรงนั้นนะ เนี่ยนะครับโค้ด ตัวนี้นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้2ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยครับดูนะครับลักษณะผิวเหรียญเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วจุดอันนึงที่เป็นจุดที่สำคัญนะครับในการเป็นจุดจ่ายตังค์เลยคือตรงนี้ครับ เห็นไหมครับตรงหูเหรียญเนี่ยครับ ตรงเนี้ย มันจะมี ไม่ชัดเดี๋ยวนะ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงปลายปากกาผมเนี่ยนะครับ จะมีร่องนะครับ จะมีร่องบุ๋มลงไปอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นจุดพิจารณาอีกอย่างหนึ่ง เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างจะดูง่ายอยู่นะครับค่อนข้างจะเล่นหาง่ายนะครับเล่นหาง่าย สำหรับคนที่งบน้อยนะครับสามารถที่จะ หาไปเช่าหาบูชาได้นะครับเหรียญรุ่นนี้ ตอนที่พีคๆนะครับขึ้นไป 1,500 นะครับ ตอนที่พีคๆขึ้นไป 1,500 ผมก็เก็บนะครับผมก็ทยอยเก็บยังไม่ได้ขายเลยนะครับ เก็บมาเรื่อยๆนะครับทีละเหรียญ2เหรียญ3เหรียญนะครับแล้วแต่ เหรียญนี้น่าใช้นะครับทั้งพิธีการสร้างนะครับทั้งพิธีพุทธาภิเษก ทั้งเรื่องการจัดสร้างค่อนข้างจะชัดเจนนะครับต่อโค้ดต่ออะไรเรียบร้อย คนที่มีงบน้อยๆนะครับไม่สามารถที่จะเช่าหารุ่นแรก ราคา 3-4 หมื่นได้ก็เช่ารุ่นนี้นะครับ พันบวกลบนะครับพันบวกลบก็แล้วแต่สภาพของเหรียญนะครับแต่ส่วนมากก็จะสวยๆทั้งนั้นนะครับอันนี้ถือว่าสวยแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็กล่องนะครับถ้ากล่องเดิมๆก็เป็นแบบนี้นะครับ นะครับดูกล่องนะครับ กล่องเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเขียนรายละเอียดบอก เนี่ยครับ กล่องแท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็น2ชั้นแล้วก็เอาใส่จะค่อนข้างฟิตนะครับ จะค่อนข้างฟิตเลยแน่นนะครับ อันนี้คือกล่องแท้นะครับเนี่ยครับอันนี้เรียกว่าพระแท้พร้อมกล่องนะครับกล่องเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับ ตอนที่เสกยังไม่ได้ใส่กล่องนะครับส่วนมาก เนื่องจากว่าวัดมีงบประมาณน้อยนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็คือกล่อง นี่คือเหรียญรุ่นมหาสมปรารถนานะครับที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้สำหรับท่านที่ ศรัทธานิยมชมชอบหลวงปู่หมุนนะครับก็สามารถที่จะหาเช่าหาบูชาได้นะครับของดีราคาไม่แพงนะครับอนาคตดีแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ โอเคนะครับผมไม่ได้มาบอกเก๊แท้อะไรมากมายหรอกครับนะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะเพียงแต่มาแนะนำของดีที่น่าใช้นะครับ ใน สายหลวงปู่หมุนอีกรุ่นหนึ่งนะครับไม่ควรพลาดครับขอบคุณมากๆนะครับผม